สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวรองพื้น หลังจากที่ทำวิดีโอเห่อไปหลายๆ คลิปแล้วนะคะ ก็คงจะเบื่อกันแล้วใช่ไหมมางานรีวิวกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้เป็นรองพื้นที่ก็ทามาเป็นของใหม่มาพูดถึงกันนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเยอะมาก ดังนั้นเราก็เลยคันยิกๆก็ไปลองนะคะ ก็โดนไปแล้วนะสำหรับรองพื้นตัวนี้ค่ะ Lancôme Teint Idole Ultra Wear โบใช้เบอร์ ศูนย์สี่ห้า นะคะ Sable Beige ทนรีวิวดีๆไม่ไหวไง คือแบบอ่านรีวิวบ้าง แล้วก็ดู YouTube บ้าง เอ๊ะทำไมคนพูดถึงเยอะมากนะคะ รองพื้นรุ่นใหม่ของ Lancôme ตัวนี้ อ่ะ เรามาดูที่ packaging กันก่อนละกันนะคะ อ่ะ packaging ก็กล่องก็เป็นสีเงินนะคะ แน่นอนว่า signature ของ Lancôme นะจ๊ะ เป็นขวดคล้ายๆกับรุ่นเดิม แต่ว่าเรียวเล็กมากกว่าเดิม ส่วนด้านหลังค่ะ เขาก็จะมีชื่อสีบอกนะคะ แถบดำๆตรงนี้แหละ ดีเหมือนกันนะคะ มีชื่อสีบอกด้านข้าง บางยี่ห้อจะมีข้างล่างนะ บางทีเราก็แบบเออ กว่าจะบอกคนดูทีมันก็ต้องพลิกไปพลิกมา แต่อันนี้คือสะดวกมากขนาด สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ เหมือนกับรองพื้นทั่วๆไป แต่ว่าในเว็บของเมืองไทยเนี่ย โอ้โห มีโฆษณาเยอะมาก แล้วก็เขาบอกว่ามีถึง สี่สิบ เฉดค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ทุกคนตั้ง สี่สิบ เฉด คือมีโทนเหลือง โทนกลาง โทนชมพู โอ้โห อิจฉาตาร้อนจริงๆ ที่โบเลือกมาเนี่ย ก็อาจจะอ่อนกว่าผิวของโบตอนนี้นิดนึงนะคะ สีผิวของโบคือแทนมากนะในตอนเนี้ย จะมี demo ให้ดูนะคะว่าเวลาทาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เปรียบเทียบกันระหว่างการใช้ฟองน้ำแล้วก็การใช้แปรงนะคะ แบบไหนดี แบบไหนสะดวก แบบไหนปกปิดมากน้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิป ในเว็บไซต์ของ Lancôme เนี่ย คือได้ไปแล้ว ห้า ดาวนะคะ ทุกคนโหวต ห้า ดาวหมดเลย เป็นเรตติ้งที่แบบคะแนนสูงมากนะคะแล้วก็คำเคลมของเขานะคะ บอกว่าความสมบูรณ์แบบของสูตรผสมและความแม่นยำในการกำหนดเฉดสีของ Teint Idole Ultra Wear รับประกันภาพลักษณ์ที่ดูดีไร้ที่ติ และผู้หญิงที่ลองใช้แล้วสังเกตเห็น ผิวยังคงดูเนียน สวย เป็นที่น่าพอใจยาวนานหลายชั่วโมง โดยที่ไม่สูญเสียมิติและความเปล่งปลั่งโบใช้ไปประมาณ สิบ ชั่วโมง ถึงจะเห็นความหลุดลอก คือวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีการลง primer อะไรเลยนะคะ เฉพาะรองพื้นแค่นั้นเองนะคะ ดีมากเลยประหยัด primer ไปอีก แต่ถ้าใครที่ผิวมันระดับสิบ คงจะต้องลง primer แน่นอน เพราะไม่คิดว่ารองพื้นอะไรมันจะช่วยได้ติดทนนานตั้งสิบชั่วโมงนะคะ ถ้า ผิวมันขนาดนั้นนะ เนียนมาก และมันปกปิดดีอะค่ะ ปกปิดระดับกลางไปจนถึงระดับสุดเลยจริงๆ ตอนแรกนะ ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน พอลงไปรอบแรกก็รู้สึกว่าโอเค ปกปิดใช้ได้นะคะ แต่ว่ารองพื้นตัวนี้ดีอยู่อย่างคือเวลาที่เราลงสอง layer สาม layer ไม่หนัก ไม่ได้หนักอะไรเลยนะ เราก็พอใจมากๆนะคะ กับผลลัพธ์ที่ได้ เพราะว่า เรารู้สึกว่าเออมันยังเป็นผิวของเราดูไม่โบ๊ะ แล้วก็ไม่หนาที่สำคัญสบายหน้ามากๆ คือลงไปแล้วรู้สึก เออฉันทารองพื้นมาหรือเปล่า แล้วคนที่ผิวธรรมดาอะไรยังไงใช้ได้ไหม โบคิดว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย เพราะ finish ของเขาไม่ใช่ matte ไม่ใช่ matte แบบจริงจังนะคะ คือจะเป็นแนวซาติน แล้วให้ความเป็นธรรมชาตินะ กลายเป็นรองพื้นลูกรักในตอนนี้แล้วนะคะ มี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วย เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง wear and comfort อันนี้ไม่รู้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันเป็นยังไง เพราะเราก็ไม่เคยทิ้งหน้าไว้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็คือตอนเย็นก็คือต้องล้างออกแล้ว แต่ว่ารับรองของโบนะลงไป สิบ ชั่วโมง ก็อาจจะหลุดลอกตรงนี้บ้างนะคะ บริเวณจมูกตรงที่มันมัน T-zone นะคะ นอกนั้นก็ยังอยู่ดียังเป๊ะยังอะไรยังเปล่งปลั่ง ที่นี่นะคะโบซื้อได้ในราคา สามสิบห้า ยูโรนะคะ ที่เว็บไซต์ของ perfume dream dot com ถือว่าได้ถูกมากๆนะคะ ถูกกว่าเคาน์เตอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าสาวๆที่อยู่ฝั่งเยอรมันนะคะ ลองเข้าไปดูได้เดี๋ยวโบจะลิงก์ข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดสนใจนะจ๊ะ เอาล่ะรองพื้นตัวนี้โบให้ เก้า เต็ม สิบ นะคะ ที่โดนหักเพราะว่าอาจจะราคาแพง แต่ก็ต้องเข้าใจว่าความ high-end มันก็ต้องราคาแพงกว่า drugstore อยู่ดีใช่ไหม แต่เชื่อเถอะคุณลงทุนกับตัวนี้แล้วจะรู้สึกได้ว่าคุ้มค่ามากๆกับการลงทุนนะคะ เป็นรองพื้นที่ดีที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ลองมาในปีนี้นะคะ จะลงรองพื้นให้ดูทั้งสองแบบนะคะ ทั้งแบบใช้ฟองน้ำนะคะ ชุ่มน้ำหมาดๆอย่างนี้ และอีกข้างหนึ่งโบก็จะลงด้วยแปรงนะคะ จะได้ดูว่าเออใช้ฟองน้ำมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยมันเป็นยังไงแตกต่างกันอย่างไร ปั๊มออกมาสองปั๊มนะคะสำหรับใบหน้าแทบๆลงไปนะคะ ให้ทั่วเลย เขาสามารถที่จะลงได้สองชั้นนะคะ ก็ยังจะดูไม่โบ๊ะเลยนะ อ่ะ ลงไปเลยฟองน้ำ เป็นยังไงเห็นการปกปิดไหม ให้การปกปิดที่ดูปานกลางนะคะ เป็นธรรมชาติสำหรับด้านที่เป็นฟองน้ำนะคะ เนื้อไม่ได้ matte เลยจริงๆ เขาจะคล้ายๆกับเป็นเนื้อซาตินนะคะ ไม่ได้ matte ไปเลย แล้วก็ไม่ได้วาวนะคะ เป็น finish ที่ดูธรรมชาติ และที่สำคัญมันเบาๆอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าลงรองพื้น ดูไปใกล้ๆนะคะ พวกรอยสิวที่ดำมากๆนะคะ แล้วก็แบบสีเข้มนะ ก็ยังจะเห็นอยู่นิดหน่อยนะคะ ด้านที่ลงฟองน้ำนะคะ แต่ก็โอเคอะสำหรับการปกปิดนะคะ ในชีวิตประจำวัน ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เกลี่ยไปเรียบร้อยนะคะ ลงแปรง ใช้แปรงเกลี่ยนะคะ ก็สะดวกดีเหมือนกัน แต่ว่า ถึงเขาจะปกปิดมากกว่า แต่ก็เหมือนจะไม่เนียนเท่าด้านที่ลงฟองน้ำนะ อืม ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบรวดเร็วทันใจก็ลงตัวนี้ได้นะคะ ลงแปรงได้ แต่ถ้าอยากได้ความละเอียดละออหน่อยนะคะ ก็จะแนะนำให้ลงฟองน้ำดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ จะดูซิว่าเขาจะได้ full coverage จริงๆไหม สีนี้นะคะ ในตอนนี้เหมือนจะอ่อนกว่าสีผิวของโบนิดนึง แต่ก็ไม่ได้อ่อนมากนะ ย้ำๆไปที่ รอยสิวนะคะ ใต้คาง ร่องจมูก พวกรอยแดงต่างๆ พวกรอยแดงเนี่ยไม่ต้องห่วงคือเขาปกปิดได้ ตอนนี้ก็ลงสอง layer ไปแล้วนะคะ ชอบมากเวลาที่ลงสอง layer ก็รู้สึกมันให้การปกปิดที่ดู full coverage จริงๆนะคะ แล้วก็ไม่หนาเลยนะ ไม่หนาเลย อันนี้รับรองถึงความเบานะคะ แล้วก็สีนี้เนี่ยเป็นสีโทนเหลืองด้วย ตอนแรกที่โบลองใช้นะ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูขาวมากไปหรือเปล่า แต่พอใช้ไปใช้มา สังเกตได้ว่าตอนที่เราลงตอนแรกนะคะเขาแบบดูจะสีอ่อน แต่พอเราเกลี่ยเกลี่ยไปเรียบร้อยนะคะ แทบแทบอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาจะ drop ลงนิดหน่อยนะคะ ให้มันเข้ากับสีผิวของเรา และตอนนี้ก็ดูแบบพอดีพอดีนะ ไม่ได้ไม่ได้ดูแบบวอกอะไรมาก ไม่ได้ดูโอ้โหชนี้หน้าขาว ไม่ใช่นะกำลังพอดีเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับรีวิวรองพื้นขั้นเทพของโบในวันนี้ค่ะ เจอกันใหม่รีวิวคราวหน้า บ๊ายบายค่ะ